สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้ Mae ath พามาเบิ่งนาแซงนาปังพี่น้อง นาแซงนาปังเซจำพอนพี่น้องเอ้ย กว้างไกลแท้เด้อพี่น้อง สุดแสงหูแสงตา เพิ่นกำลังหว่าน บ่ได้ดำ เพิ่นเฮ็ดนาหว่านเนาะพี่น้อง มาชมนำกัน น้ำเซนี่เพิ่นเอามาแต่ไสพี่น้องฮู้บ่ น้ำใส่นานี่เอามาแต่ไสเนาะ เว้าก็ผิด โอ้ยเนาะ เอามาแต่ไสพี่น้อง Mae ath สิพาไปเบิ่งเด้อ บ่อนเอามาเด้อน้ำพี่น้อง ตามมา ตามมา อันนี้แม่นเซจำพอนพี่น้องนี่ โปมน้ำอันน่ะพี่น้อง โปมน้อยๆ ทั่วเด้อ หลายพันเฮกตาร์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เซจำพอนเนาะ โปมขึ้นไปใส่เลยพี่น้อง นาแซง แคมเซเพิ่นก็ปลูกมันพี่น้องเอ้ย ปลูกมันใส่มัน มันแก้วมันด่างเฮานี่แหละ พามาชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้าชมเด้อ ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเซจำพอนไหลตลอดเด้อ บ่เคยแห้ง บ่เคยขาดเด้อพี่น้องเด้อ เปรียบเหมือนน้ำใจชาวเมืองจำพอนเด้อ บ่เคยแห้ง มาเด้อ มายามเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดี